ข้าวของอันประเสริฐทั้งหมดทั้งสิ้นที่เหล่ามนุษย์ ผู้มีความบริสุทธิ์ และเหล่าเทพเทวดา ดวงทั้งดวงวิญญาณ ที่ได้เกี่ยวข้องทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ ได้น้อมถวาย เป็นที่เรียบร้อยแล้วบุญใหญ่ได้เกิดขึ้นแล้วอานิสงส์อันมากมายได้เกิดขึ้นแล้วความผาสุกความสำเร็จได้เกิดขึ้นแล้ว ก็ขอ ให้ได้ ปัญญาให้ได้ความผาสุกให้ได้ความเจริญ ด้วยอานิสงส์ผลบุญที่ท่านทั้งหลายทั้งปวงได้ประกอบพิธีในครั้งนี้ ก็ถือเป็นการสร้างประโยชน์ให้กับตนเองเป็นการสร้างประโยชน์ให้กับบรรดาเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตาย และบรรดาเหล่าเทพยดาทุกภพทุกภูมิทุกชนทุกชั้นเพราะบรรดาสิ่งใดจะประเสริฐเกินกว่าบุญเกินกว่ากุศลนั้นไม่มี ด้วยว่าเหล่าเทพเทวดาทั้งหลาย ได้เป็นผู้ที่มีบุญญาธิการ ได้เป็นผู้รู้ว่าพระพุทธศาสนาเป็นของมีคุณเป็นของอันประเสริฐเป็นของที่หาได้ยาก บรรดาผู้คนที่ได้รับรู้เรื่องราวบนสวงสวรรค์ก็จึงได้พากันเตรียมตัวเตรียมใจ และเตรียมการที่จะมารองรับในการบังเกิดขึ้นของบรรดาผู้ที่จะได้บรรลุธรรมของบรรดาเหล่าโพธิสัตว์ผู้บำเพ็ญเพียรให้บารมีอันเต็มเปี่ยมเพื่อจะได้เกิดมาเป็นพระพุทธเจ้า ถือเป็นงานอันยิ่งใหญ่เป็นความสำคัญผู้ใดก็ตามที่มีส่วนร่วม แม้แต่จิตใจที่ร่วมอนุโมทนาและรวมกระทั่งถึงแสดงออกถึงทางกายและความอดกลั้นอดทนหลายดวงวิญญาณที่ได้เกิดมาบนโลกใบนี้แท้ที่จริงแล้วก็เป็นเทพเป็นเทวดาเป็นผู้มีบุญญาธิการแต่เป็นผู้ที่ได้เห็นการไกล ว่าไม่มีอะไรจะประเสริฐเท่ากับการมาร่วมสร้างบุญบารมีกับเหล่าโพธิสัตว์ กับผู้ที่จะได้มาบรรลุธรรมก็จึงได้ใช้เวลาของตนเองนั้นมาสถิตอยู่บนโลกใบนี้ตามสถานที่ต่างๆเราจะเห็นได้ว่าไม่ว่าวัดวาอารามไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถานที่ลอยอันศักดิ์สิทธิ์ และบรรดาข้าวของอันศักดิ์สิทธิ์ก็จะมีเหล่าเทพเทวดาทั้งหลายพากันที่จะมาปกปักรักษาพากันที่จะมาคุ้มครองและพากันที่จะมาประทานพร ให้เกิดเป็นความผาสุกเป็นความเจริญให้เกิดเป็นสิริมงคลให้บรรดามนุษย์ทั้งหลายผู้มีจิตใจอ่อนแอ ได้เกิดความมั่นคงได้เกิดความสำเร็จได้เกิดความผาสุกได้เกิดความอุดมสมบูรณ์จึงเป็นที่มาว่า สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์มากมายไม่ว่าจะเป็นองค์พระพุทธรูปไม่ว่าจะเป็นวัดวาอาราม ไม่ว่าจะเป็นศาลต่างๆเป็น <coughs> วัตถุมงคลใดๆก็ตามรวมกระทั่งถึงเป็นสัญลักษณ์ใดๆก็ตาม เป็นไปเพื่อให้มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นได้รับพลังอันศักดิ์สิทธิ์พลังอันยิ่งใหญ่เพราะไม่มีอะไรจะมีอานุภาพเท่ากับพลังของมนุษย์ที่เคยบำเพ็ญเพียรอยู่บนโลกใบนี้และเป็นผู้สะสมบุญบารมีเมื่อได้ตายจากโลกนี้ไปแล้วบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงพลังทั้งหลายก็ยังฝังติดตัวไปเหมือนเหล่าเทพเทวดาทั้งหลายพระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปู่ฤาษีทั้งหลายพญานาคราชทั้งหลายหรือแม้แต่พญาครุฑรวมกระทั่งถึงบรรดาครูบาอาจารย์ผู้มีวิชาคาถาอาคมที่เป็นไปด้วยสัมมาทิฏฐิจะมีพลังงานอันยิ่งใหญ่ก็จะเป็นผู้ที่พยายามที่จะส่งทอดจะเป็นผู้ที่จะถ่ายทอดพลังนั้นไปยังบุคคลที่พอจะมีบุญญาธิการที่พอที่จะมีความ <coughs> รู้ความเข้าใจเพื่อให้เกิดความหนักแน่นมีศรัทธาเกิดขึ้นต่อพระพุทธศาสนาในใจของตนเพื่อที่จะได้เปลี่ยนแปลงจิตใจจากการทำผิดทำบาปทำสิ่งที่เป็นอกุศลให้เกิดขึ้นเป็นบุญเป็นบารมีให้เกิดขึ้นในการมีดวงตาอันประเสริฐวันนี้เหล่าเทพเทวดาทั้งหลายทั้งปวงได้มีส่วนร่วมกับบรรดามนุษย์อาจจะไม่มีสังขารร่างกายหยาบที่ให้มนุษย์ได้เห็นได้สัมผัสแต่ก็มีพลังจิตอันยิ่งใหญ่เราทั้งหลายจะได้รู้จะได้สัมผัสว่าบางสิ่งบางอย่างนั้นเป็นเรื่องที่เกินความรู้ความเข้าใจของมนุษย์แต่ก็เป็นไปได้แต่ก็เป็นไปแล้วแต่ก็เป็นไปในทิศทางที่ไม่สามารถหาเหตุหาผลได้ดังนั้นพลังนี้เป็นพลังของจักรวาลเป็นพลังของผู้สร้างสะสมบุญบารมีมามากมายก็จึงมีส่วนที่จะทำให้บรรดาผู้คนที่จะบำเพ็ญเพียรได้รับความผาสุกได้รับความเจริญเราทั้งหลายก็เคยเป็นเทพเทวดาและเราก็เคยเป็นบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เวียนว่ายตายเกิดบัดนี้เราได้มาอยู่ในสถานที่แห่งการสร้างบุญสร้างกุศลเพื่อจะบำเพ็ญเพียรที่จะได้ผ่านพ้นจากอวิชชาและกองกิเลสเพื่อจะไปสู่การเป็นอริยะบุคคล ดังนั้นบรรดาเทพเทวดาทั้งหลายที่ได้มีสายตาอันกว้างไกลได้รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในอนาคตการก็จึงพากันที่จะมาช่วยเหลือพากันที่จะมาส่งเสริมพากันที่จะมาทำให้เกิดความมั่นคงถาวรดังนั้นในประเทศสยามในสุวรรณภูมิในประเทศไทยนี้จึงเป็นดินแดนแห่งพระพุทธศาสนาแม้ในสมัยพุทธกาลพระพุทธองค์ก็ได้เป็นผู้ได้พยากรณ์ว่าศาสนาพุทธจะมาเจริญรุ่งเรืองในดินแดนสุวรรณภูมิโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยจึงได้มี <coughs> พระปฐมเจดีย์ซึ่งมีที่มาที่ไปตั้งแต่พระโมคคัลลีบุตรในสมัยที่พระพุทธศาสนาได้เป็นผู้ที่ <coughs> อันตรธานหายไปจากประเทศอินเดียและก็ได้มาเกิดแม้ในยามที่พระพุทธองค์ได้มีชีวิตอยู่ก็ได้เสด็จมาด้วยการประทับรอยพระบาทไว้มากมายในดินแดนประเทศไทยสยามนี้สุวรรณภูมินี้จึงเป็นที่มาของเหล่าเทพเทวดาที่อยู่บนสวงสวรรค์จะได้รู้จะได้เข้าใจจะได้มาเตรียมการกันหลายคนก็เป็นผู้ที่จะมาอยู่ในฐานะของส่วนประกอบที่ทำให้เกิดเป็นศาสนสถานศาสนวัตถุที่ให้เป็นความศักดิ์สิทธิ์ก็จึงเป็นน้ำใจเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดเป็นบุญบารมีและเป็นประโยชน์ต่อทั้งมนุษย์และเหล่าเทพเทวดา เทวดาทั้งหลายก็มีหลายชั้นมีหลายฐานะเทวดาน้อยทั้งหลายทั้งปวงก็ปรารถนาจะได้บุญได้กุศลก็ด้วยการมาอธิษฐานต่อพลังอันศักดิ์สิทธิ์ต่อสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ต่อรูปเหมือนอันศักดิ์สิทธิ์อันมีพระพุทธรูปอันมีเทวรูปทั้งหลายทั้งปวงและแม้กระทั่งธาตุของพระพุทธเจ้าของพระอริยสงฆ์ทั้งหลายก็เป็นที่ที่ทำให้เกิดความเจริญในของจิตใจและเรื่องของบุญบารมีดังนั้นทั้งมนุษย์และดวงวิญญาณเหล่าเทพน้อยใหญ่ทั้งหลายทั้งปวงก็จึงได้ใช้สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นี้ในการสร้างกุศลในการเพิ่มบุญและบารมีจึงเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่มนุษย์ทั้งหลายได้มาร่วมกันประกอบพิธี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราทั้งหลายหากเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติก็ทำให้สถานที่วัสดุทั้งหลายทั้งปวงเกิดความศักดิ์สิทธิ์เพราะพลังจิตของหลายคนนั้นเป็นพลังจิตที่ยิ่งใหญ่เป็นพลังจิตที่มีอานุภาพหลายคนก็อาจจะปรารถนาที่จะได้เป็นพระพุทธเจ้าหลายคนก็ปรารถนาจะเป็นอัครมหาสาวกหลายคนก็ปรารถนาที่จะเป็นอสีติมหาสาวกหลายคนก็ปรารถนาที่จะเป็นพระอริยเจ้าเป็นพระอรหันต์ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้คือความปรารถนาอันดีงามเป็นปรารถนาที่ทำให้เกิดบุญบารมีเป็นความสะอาดเป็นความบริสุทธิ์เพราะมนุษย์ทั้งหลาย จะต้องตายจากโลกนี้ไปแต่ถ้าเป็นผู้ที่ได้จากโลกนี้ไปโดยที่ไม่ได้บำเพ็ญเพียรโดยที่ไม่ได้ทำคุณงามความดีก็ถือเป็นการไร้ค่าเป็นการเสียเวลาเป็นการเสียโอกาสเราทั้งหลาย <coughs> ได้มาทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์เหล่าเทพเทวดาทั้งหลายก็จึงเป็นผู้มีจิตยินดีเป็นผู้มีจิตปิติเป็นผู้มีจิตอันมีความสุขที่เห็นมนุษย์นั้นได้ใช้สถานที่และข้าวของอันศักดิ์สิทธิ์นี้ในการบำเพ็ญเพียรเพื่อให้เกิดสติเกิดปัญญาเกิดการพ้นทุกข์เกิดเป็นบุญเป็นบารมีจึงเป็นที่มาของผู้คนทั้งหลายที่ทำคุณงามความดีจึงเป็นสหายกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสหายกับเทพเทวดาเป็นสหายต่อบรรดาผู้ที่เป็นอริยะทั้งหลายทั้งปวงบัดนี้เทพเทวดาก็คงจะเป็นผู้มีความยินดีเป็นผู้มีปิติเป็นผู้มีความสุขได้มีส่วนร่วมกับบรรดามนุษย์ผู้มีกายหยาบที่มีจิตใจอันเป็นกุศลอันมีจิตใจที่เป็นไปด้วยการพัฒนาและในที่สุดบรรดามนุษย์และดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงแม้กระทั่งเทพเทวดาก็จะกลับกลายมาเป็นสหายกลับกลายมาเป็นบุคคลที่เกี่ยวข้องกันเพราะกาลเวลาก็จะเปลี่ยนแปลงให้ทุกคนจะต้องมาอยู่ใน <coughs> ยุคในสมัยอันประเสริฐ เราทั้งหลายที่ได้ทำตัวทำตนกันมาในคุณงามความดีแท้ที่จริงแล้วก็อาจจะมีปณิธานมีเป้าหมายว่าปรารถนาที่จะบรรลุธรรมปรารถนาที่จะได้เข้าสู่ยุคอันประเสริฐไม่ว่าจะเป็นยุคของ <coughs> พระพุทธเจ้าใน สมัยปัจจุบันเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่สี่หรือแม้แต่พระพุทธเจ้าในอนาคตที่จะเป็นพระ <coughs> พุทธเจ้าที่ตรัสรู้เพื่อที่จะช่วยเหลือโปรดมนุษย์โปรดสรรพสัตว์ทั้งหลายให้พ้นจากทุกข์ให้เข้าสู่หนทางแห่งพระนิพพานอันเป็นความยิ่งใหญ่อันเป็นความประเสริฐดังนั้นผู้ที่ได้สร้างบุญสร้างกุศลในยุคในสมัยนี้ก็ถือเป็นผู้แสดงตัวแสดงตนเป็นผู้มี <coughs> แรงอธิษฐานตั้งจิตเจตจำนงตั้งใจที่จะได้อยู่ในยุคอันประเสริฐยุคศรีวิไลยุคแห่งการมีแต่ความผาสุกที่มนุษย์ทั้งหลายมีแต่ความรักมีแต่ความสามัคคีมีแต่ความอุดมสมบูรณ์มีร่างกายที่สวยงามมีจิตใจที่ผ่องใสมีสติปัญญาที่แหลมคมพร้อมที่จะบรรลุธรรมถึงจะอยู่ในโลกใบนี้จะอยู่ที่ใดหนใดก็จะไม่มีความแตกต่างกันทุกคนก็อยู่ในฐานะของความเจริญก้าวหน้า ของบุญของกุศลก็จึงเป็นที่มาและเป็นความปรารถนาของเหล่าเทพเทวดาและมนุษย์ผู้ประเสริฐที่ได้มีโอกาสสร้างบุญสร้างกุศลตั้งจิตอธิษฐานขอให้ได้ไปอยู่ในยุคอันเป็นศรีวิไลเทียบกับ บรรดาเทพเทวดาที่อยู่บนสวงสวรรค์ให้เป็นสวรรค์บนดินสวรรค์ในโลกใบนี้และในที่สุดจากการที่ได้เสวยสุขบนโลกใบนี้ก็จะพัฒนาไปสู่การมีจิตใจที่ผ่องใสไปสู่การเป็นอริยะบุคคลเข้าถึงพระนิพพานซึ่งเป็นความสำเร็จอันสูงสุดของเหล่าบรรดาสรรพสัตว์ผู้เวียนว่ายตายเกิดบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงและเหล่าเทพเทวดาทั้งหลายทั้งปวงได้ใช้สถานที่แห่งนี้ในการบำเพ็ญเพียร ไม่ว่าเจ้าที่เจ้าทางณสถานที่แห่งนี้จะเป็นผู้ใดจะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้ามานานเพียงใดก็ตามก็ถือเป็นผู้มีบุญมีกุศลเป็นผู้มีความสำคัญที่ทำให้สถานที่แห่งนี้ได้ทำให้เกิดเป็น <coughs> สถานที่ผลิตและสถานที่ให้กำเนิดต่ออริยะบุคคลหลายคนได้เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจจากคนที่มีอุปนิสัยที่เรียกว่าไม่เกรงกลัวต่อบาปไม่ละอายต่อบาปกลายเป็นคนมีความเกรงกลัวต่อบาปมีความละอายต่อบาปมีความรู้ความเข้าใจในพระพุทธศาสนามีจิตใจตั้งมั่นจากคุณงามความดีเป็นผู้ที่เห็นประโยชน์ที่จะพ้นจากอบายภูมิเป็นผู้ที่ปรารถนาจะอยู่ในสุคติภูมิและในที่สุดก็ปรารถนาที่จะพ้นจาก วังวนแห่งการเวียนว่ายตายเกิดออกจากวัฏฏะสงสารซึ่งเป็นความปรารถนาอันสูงสุดอันดีงามเป็นสิ่งที่จะหาได้ยากมนุษย์ที่อยู่บนโลกใบนี้มีแต่ความเร่าร้อนมีแต่ความทุกข์ทรมานมีแต่ความกระวนกระวายมีแต่ความทุกข์กายทุกข์ใจแตกต่างจากคนที่มีดวงตาเห็นธรรมมีจิตใจอันผ่องใส เห็นประโยชน์ว่าโลกใบนี้ไม่ได้เป็นโลกอันผาสุกใดๆเป็นโลกแห่งการที่จะต้องบำเพ็ญเพียร โลกใบนี้ถ้าเราพิจารณาจริงๆก็เห็นว่ามีแต่ทุกข์ดังนั้นก็จึงไม่ให้ปรารถนาที่จะกลับมาเกิดไม่ให้จะต้องมาใช้ชีวิตอันจะต้องเกิดแก่เจ็บพลัดพรากผิดหวังและตายอีกซ้ำซากนั่นก็เป็นที่มาให้เห็นสถานที่เห็นบรรยากาศเห็นสิ่งแวดล้อมที่มีแต่ทุกข์ให้เราเบื่อหน่ายให้เราทิ้งให้เราคลายเพื่อให้เราหนีนั่นก็คือสิ่งที่เราเดินตามทางพระพุทธเจ้าและอริยสาวกทั้งหลายบรรดาเทพเทวดาทั้งหลายทั้งปวงและรวมทั้งถึงดวงวิญญาณที่ยังไม่มีโอกาสมาเกิดบนโลกใบนี้ก็จึงพากันส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้มีบุญญาธิการที่ได้มาเกิดแล้วได้มีโอกาสได้ใช้สถานที่ได้ใช้ศาสนสถานได้ใช้เกี่ยวข้องกับวัตถุต่างๆเพื่อให้เกิดการบำเพ็ญเพียรจึงเป็นการร่วมมือจึงเป็นการส่วน ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลเพื่อให้เกิดประโยชน์อันสูงสุดเพราะเป็นสิ่งที่บรรดาเทพเทวดาทั้งจักรวาลไม่ว่าจะเป็นภพภูมิที่สูงสุดทั้งสามโลกธาตุไม่ว่าจะเป็นบนฟ้าบนจักรวาลไม่ว่าจะเป็นบนดินใต้บาดาลทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของบรรดาผู้ที่มีบุญญาธิการได้มาร่วมกันได้ส่งพลังงานไปเราก็อย่าได้คิดว่าเราทำกันเองเพียงแค่นี้ไม่มีใครรับรู้ไม่มีใครเข้าใจไม่มีใครได้สัมผัสไม่มีใครได้สื่อสารและไม่มีใครได้เป็นผู้ยินยอมแท้ที่จริงแล้วพลังงานเล็กๆของบรรดามนุษย์เพียงแค่หนึ่งคนทำให้จักรวาลสั่นสะเทือนได้ดังที่พระพุทธเจ้าเป็นบุคคลธรรมดาเป็นมนุษย์เหมือนเรามาก่อนแต่เมื่อได้ตั้งจิตตั้งอธิษฐานปรารถนาจะได้เป็นพระพุทธเจ้าในยามที่ได้บำเพ็ญเพียรก็เกิดความยากลำบากทุกข์ทรมานแสนสาหัสแต่ด้วยปณิธานได้ด้วยความ <coughs> เจตนาที่ปรารถนาจะฉุดช่วยให้เวไนยสัตว์ทั้งหลายได้พ้นทุกข์ก็ได้บำเพ็ญบารมีมาเป็นเวลายาวนาน20อสงไขย100,000มหากัปจนกระทั่งผ่านไป16อสงไขยเหลืออีก4อสงไขย100,000มหากัปจึงได้รับการพยากรณ์ว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้าอย่างแน่นอนนี่ก็เป็นสิ่งที่บรรดา <coughs> ประโยชน์ได้เกิดขึ้นต่อบรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงเราทั้งหลายก็ได้เป็นผู้มีบุญญาธิการได้มาทำให้เกิดเป็นประโยชน์เมื่อพระพุทธเจ้าได้บำเพ็ญเพียรจนกระทั่งบรรลุจึงทำให้หมื่นโลกธาตุจักรวาลทั้งหลายสั่นสะเทือนแม้เราทั้งหลายผู้ปรารถนาจะได้พ้นทุกข์หรือปรารถนาจะได้เป็นพระพุทธเจ้าเราก็จะมีพลังงานไม่ต่างกันเมื่อวันที่เราสำเร็จเมื่อวันที่เราได้ตรัสรู้เมื่อวันที่เราได้รู้แจ้งเห็นจริงก็จะเป็นเรื่องของการเปิดปัญญาเปิดดวงจิตเปิดดวงใจเปิดประตูให้บรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายออกจากวัฏสงสารเป็นพลังงานอันยิ่งใหญ่ไม่มีพลังงานอะไรจะมีอานุภาพเท่ากับการได้ตรัสรู้ดังนั้นเหล่าเทพเทวดาไม่ว่าจะมนุษย์ต่างดาวไม่ว่ามนุษย์ต่างดวง <coughs> ต่างภพต่างภูมิใดๆก็ตามก็รอรับพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์แม้บรรดาผู้คนจะได้เป็นอริยบุคคลก็จะเป็นพลังงานทำให้จักรวาลเดินด้วยความผาสุกเดินด้วยความปกติเดินด้วยความเป็น <coughs> มิตรภาพหากเป็นผู้ที่มีแต่อกุศลก็จะทำให้จักรวาลดวงดาวต่างๆเดินผิดปกติทำให้เกิดเป็นอาเพศ เป็นอาถรรพ์เป็นภัยเป็นพิบัติทั้งหลายทั้งปวงจึงเกิดขึ้นเราทั้งหลายเป็นผู้ร่วมกันทำให้สิ่งแวดล้อมในจักรวาลดีขึ้นด้วยการทำให้กายวาจาใจ เป็นความบริสุทธิ์ปราศจากกิเลสเป็นผู้มีศีลมีสมาธิมีปัญญาเป็นผู้ที่ได้ ปักพฤติปฏิบัติตัวในทิศทางที่พระพุทธเจ้าได้สรรเสริญถือเป็นการสร้างพลังงานบริสุทธิ์ให้เกิดขึ้นคนใดก็ตามเทพเทวดาองค์ใดก็ตามที่ได้รู้ว่ามีบุคคลที่ถือศีลอันบริสุทธิ์เขาก็จะพากันมีความสุขมีความ <coughs> ลื่นเริงแม้กระทั่งเป็นผู้ที่อยากจะใกล้ชิดเป็นความหอมเป็นความประเสริฐที่ไม่มีดอกไม้ใดๆจะหอมเท่ากับคนมีศีลเพราะดอกไม้ก็จะหอมเฉพาะกระแสลมที่พัดพาไปแต่คนมีศีลมีธรรมนี้เป็นสิ่งที่หอมทวนกระแสลมไปทุกทิศทุกทางใครก็ตามได้เอ่ยชื่อได้กล่าวขึ้นมาก็จะเป็นที่พอใจเป็นที่สุขใจเทพเทวดาทั้งหลายก็จึงเป็นผู้มีความสุขเมื่อได้อยู่ใกล้ชิดกับคนมีศีลและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีพลังจิตได้ทำสมาธิก็จึงเป็นการแผ่อานุภาพเป็นการที่จะอธิษฐานจิตและเป็นผู้ที่นำบุญกุศลที่ตัวเองได้ทำนั้นแผ่ไปยังบรรดาดวงวิญญาณทั้งหลายผู้หมดโอกาสได้รับอานิสงส์ได้รับผลบุญได้รับพลังงานอันบริสุทธิ์นี่ก็จะเป็นเรื่องที่เหล่าวิญญาณทั้งหลายทั้งต่ำทั้งสูงทั้งหลายปรารถนาจะได้พลังงานจากผู้ที่ได้บำเพ็ญเพียรในการทำสมาธินี่ก็เป็นสิ่งที่ผู้มีบุญญาธิการได้กระทำกันจึงเป็นที่เคารพศรัทธาของบรรดามนุษย์ดวงวิญญาณชั้นต่ำและเทพเทวดาทุกภพทุกภูมิอีกกระทั่งถึงผู้ใดก็ตามที่มีปัญญาได้กำจัดอาสวะกิเลสได้ได้เปลี่ยนสถานะของตนเองเป็นอริยบุคคล จึงเป็นที่กราบเป็นที่ไหว้เป็นที่ศรัทธาของเหล่าเทพเทวดาทั้งหลายทั้งปวงและมนุษย์และดวงวิญญาณน้อยใหญ่ ดังนั้นผู้ที่ได้เกี่ยวข้องกับการบำเพ็ญเพียรจึงเป็นบุคคลอันประเสริฐเราได้มาอยู่ในสถานที่เราได้ทำตัวอันเป็นประโยชน์จึงเป็นคุณภาพอันสูงสุดในจักรวาลและเป็นที่ชื่นชอบยินดีของบรรดาเทพเทวดาจะได้พากันอนุโมทนาประทานพรให้เรานั้นพ้นจากอุปสรรควันหนึ่งวันใดผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่ได้อิ่มจากการอยู่ในชีวิตฆราวาสแล้วก็จะได้หวนกลับมาเข้าสู่ชีวิตทางธรรมก็จะได้เจริญก้าวหน้าไม่มีสิ่งใดติดขัดเพราะเราได้เตรียมการเราได้ปูทางเราได้ทำหนทางที่จะทำให้ตัวเองนั้นพ้นจากทุกข์เป็นผู้ที่ได้มีอริยทรัพย์เป็นผู้ที่มีทรัพย์สินสมบัติติดตัวไปไม่มีวันจบไม่มีวันจนไม่มีวันทุกข์ทรมานไม่มีวันเดือดร้อนมีแต่ความอุดมสมบูรณ์มีแต่ความเจริญมีแต่ความก้าวหน้ามีแต่ความสำเร็จนี่คือสิ่งที่บรรดาผู้มีปัญญาที่ผู้มีปุญญาธิการผู้มีปัญญาทั้งหลายได้มองได้เห็นเทพเทวดาทั้งหลายก็จึงพยายามที่จะเกี่ยวข้องกับบุคคลและสถานที่ที่ทำให้เกิดเป็นบุญบารมีเราทั้งหลายก็จึงเป็นส่วนหนึ่งของพุทธบริษัทเป็นที่พระ เป็นบุคคลที่พระพุทธเจ้าได้ให้เกียรติให้เป็นหุ้นส่วนอันยิ่งใหญ่เป็นพุทธบริษัทเป็นเจ้าของบริษัทของพระพุทธศาสนาเราก็จะต้องได้ช่วยเหลือกันทำให้เกิดเป็นประโยชน์ให้เป็นการประกอบการที่เรียกว่ามีผลกำไรก็คือมีบุคคลมีจิตใจที่ดีงามบุคคลทั้งหลายก็เปลี่ยนจากความชั่วความเลวทั้งหลายเป็นคนดีมีศีลมีธรรมเปลี่ยนจากคนมืดบอดมัวเมาก็กลายเป็นคนมีสติมีปัญญาเปลี่ยนจากคนที่จะมีอุปนิสัยแห่งการแข่งแย่งชิงดีก็กลายเป็นผู้มีความเมตตามีความกรุณามุทิตามีอุเบกขาดังนั้นกิจการของพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองก็ต่อเมื่อผู้ที่เป็นเจ้าของคืออุบาสกอุบาสิกาภิกษุภิกษุณีทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้ช่วยเหลือกันเราก็จึงเป็นบุคคลอันประเสริฐอันยิ่งใหญ่แม้จะได้มีเวลาน้อย อันเล็กน้อยที่ได้เข้ามาเกี่ยวข้องก็ถือเป็นความภาคภูมิใจและจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้อนาคตภพภูมิใดๆก็ตามที่จะต้องไปเกิดไปเกี่ยวข้องเราจะอยู่กับพระพุทธศาสนาจะไม่มีวันตกไม่มีวันต่ำดังนั้นก็อานิสงส์ผลบุญทั้งหลายมากมายที่เกิดขึ้นจากการบำเพ็ญเพียรทั้งเหล่าเทพยดาที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็จึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่จะได้รับพลังอันศักดิ์สิทธิ์จากพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เพราะเป็นผู้ที่ได้ก่อตั้งเป็นผู้ที่ได้ฝากความหวังไว้กับบรรดามนุษย์และเทพเทวดาทั้งหลายให้ช่วยกันดูแลเพื่อให้เกิดเป็นประโยชน์อันสูงสุดผู้คนจะได้ไม่ต้องตกนรกไม่ต้องอยู่ในอบายภูมิถือเป็นบรรยากาศอันประเสริฐสูงสุดและอานิสงส์ผลบุญที่ท่านทั้งหลายและเหล่าเทพเทวดาได้กระทำในครั้งนี้ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านทั้งหลายพ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจัญไรกาลกินีอุปเทศอัปมงคลอวิชชาคุณพันความยากจนหนี้สินโรคร้ายโรคระบาดวิญญาณร้ายปีศาจมารศัตรูอุปสรรคให้มลายหายไปที่ยังไม่มียังไม่เป็นอย่าได้มีอย่าได้เป็นใดๆทั้งสิ้นมีแต่ความผาสุกร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่ได้ประสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลก ในหน้าที่การงานในครอบครัวในสังคมด้วยเกียรติยศชื่อเสียงบุญบารมีสติปัญญาเหล่าดวงวิญญาณเทพยดาทั้งหลายให้ได้พบภูมิอันดีอันประเสริฐให้ได้เป็นผู้มีปัญญาญาณให้ได้เป็นผู้มีความผาสุกในทุกหนทุกแห่งเป็นผู้มีฤทธิ์มีเดชมีบุญบารมีอันสูงสุดและทุกท่านทุกคนทุกตนได้มีความเจริญสูงสุดเข้าถึงความสำเร็จทางธรรมเป็นผู้มีโพธิปัจจยธรรม37ประการเป็นมรรคสมังคีได้กำจัดอาสวะกิเลสทั้งหลายทั้งปวงให้ขาดสิ้นไปปิดประตูอบายภูมิอย่างเด็ดขาดในชาตินี้ตลอดไปให้จงได้ไม่ต้องไปเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นสัตว์นรกอีกต่อไปได้เข้าถึงธรรมได้เกิดไปยุคในยุคอันประเสริฐของพระศรีอริยเมตไตรได้เข้าถึงการบำเพ็ญเพียรจนเข้าสู่มรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ ยะถาวาริวหาปุระปะลิปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัจจิตังตุมหังคิปสเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามานีโชติลาโสยถา สัพพิติโยวิวาชันตุสาภโรโควินาสตุมาเตภาวันวันตาลายโยสุขีติคายุโกภาวะอภิวาทันสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังภวตุสาภมังคลังลาคันตุสาภเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเตภวตุสาภมังคลังราคันตุสาภเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเตภวตุสาภมังคลังละคันตุสาภเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเต
สาธุ พรอันประเสริฐที่หลวงพ่อกิจกิจจสาโรที่ให้มานี้ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมรับด้วยจิตศรัทธาขอให้พรนั้นจงสำเร็จผลโดยเร็วพลันด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ
บัดนี้ข้าวของอันประเสริฐอันบริสุทธิ์อันประณีตอันเป็นประโยชน์เป็นของมีค่ามีราคาเป็นของสิริมงคล ได้ตกเป็นสมบัติของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มหาโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพยดาเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วบุญใหญ่ได้เกิดขึ้นแล้วอานิสงส์อันมากมายได้เกิดขึ้นแล้วความผาสุกได้บังเกิดขึ้นต่อบรรดามนุษย์และดวงวิญญาณน้อยใหญ่เทพเทวดาทั้งหลายทั้งปวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ขอสละข้าวของทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้คืนให้